หมอดูทักชีวิตจริง คำทำนายเปลี่ยนชีวิตจริงดี แต่ไม่ใช่ชีวิตผมนะ ชีวิตคนอื่น ผมหมอบี หมอดูไพ่ยิปซีชื่อดังในซอยบ้านตัวเองเนี่ยแหละ ทุกคนคงคิดว่าผมดูดวงให้ตัวเองแม่นเป๊ะชีวิตดีดี ขอบอกเลยว่าผิด ดูดวงให้คนอื่นแม่นกว่าเยอะ เมื่อวานซืนมีน้องคนหนึ่งมาดู บอกว่าหมอคะ หนูจะได้แฟนรวยไหมคะ ไพ่ขึ้นมาแบบ อือหือ เศรษฐีมาเอง ผมก็ทำนายไปตามไพ่ น้องกรี๊ดกราดออกไป วันนี้เห็นลงสตอรี่ไอจีควงหนุ่มขับเบนซ์ป้ายแดงแล้วจ้า ส่วนชีวิตผมเหรอ เมื่อเช้ายังนั่งกินมาม่าอยู่เลย ก็ใครจะดูดวงให้ตัวเองวะ มันเหมือนนักบอลที่ให้ตัวเองเป็นโค้ชอะเข้าใจป่ะ ว่าแต่ทุกคนเคยเจอหมอดูทักอะไรแปลกๆ บ้างไหม กดไลค์มาหน่อย อยากรู้มีใครดวงประหลาดกว่าผมบ้าง สุดท้ายนี้อยากบอกว่า ดวงมันก็แค่ guideline ชีวิตจริงเราต้องสู้เอง หรือว่าจริงๆ แล้วเราต้องไปจ้างหมอดูอื่นมาดูดวงให้ตัวเองวะเนี่ย แชร์เรื่องนี้ไปให้เพื่อนๆที่ชอบดูดวงหน่อยดิ อยากรู้ว่าเขาคิดเหมือนกันไหม